สวัสดีครับ พบกับผมทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดเช่นเคยนำความเป็นสิริมงคลมาพบกับทุกท่านเหรียญหลวงพ่อคูณท่านมีเมตตาศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก ยิ่งนักจริงๆนะครับ ผมศรัทธาท่านมากๆอธิษฐานท่านครับหลวงพ่อผมไม่เคยมีเหรียญที่เก่าๆของหลวงพ่อเลย ผ่านไปอาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็มีคน แนะนำให้ผมไปที่ที่หนึ่งนะครับ ผมก็มีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์เขา สัมภาษณ์เสร็จเรียบร้อย ท่านนั้นไปหยิบหลวงพ่อคูณ มาให้ผม นะครับ เป็นรุ่นยอดนิยมครับ หลวงพ่อคูณนั่งยองๆสูบบุหรี่มวนโตโต รุ่นเก่ามากๆ ตามในภาพนะครับ ปี 2536 โอ้โห นะครับ ให้มาด้วยความดีใจของผม แล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อนสนิทกับผมเลยนะครับเล่าให้ผมฟังว่าผมเคยไปกราบหลวงพ่อคูณ ใจผมว่าไม่อยากไป แต่ภรรยาผมว่าศรัทธามาก ก็บอกว่าไปกราบหลวงพ่อด้วยกันนะ เขาก็ขัดภรรยาไม่ได้ก็ไปก็ไป เขาก็คิดในใจว่า หลวงพ่อคูณเนี่ย ถ้าศักดิ์สิทธิ์จริงเนี่ยเขาคิดอะไรหลวงพ่อต้องรู้ เขาก็ไปถึงปุ๊บ เขาก็คิดในใจว่า หลวงพ่อต้องเรียกเขา เขาจะยืนห่างๆแบบนี้แหละ ภรรยาเขาเข้าไปกราบหลวงพ่อ แต่เขาจะยืนห่างๆแบบนี้อยู่กับลูกสาวเขา ถ้าหลวงพ่อได้ยินคำอธิษฐานของเขาเนี่ยหลวงพ่อต้องเรียกเขาเข้าไป และพูดตรงกับที่เขาคิด และแล้วหลวงพ่อคูณก็เรียกไปจริงๆครับ ต้องบอกว่าเพื่อนผมที่เล่าให้ฟังเนี่ยเป็นศาสนาคริสต์นะครับ ก็หลวงพ่อคูณเรียกเข้าไป แล้วก็พูดเหมือนที่เขาคิดเป๊ะเลย เขาก็ต้องก้มลงกราบหลวงพ่อคูณขอขมาหลวงพ่อคูณ แน่นอนครับที่บ้านเขาก็มีพระ ของหลวงพ่อคูณเต็มไปหมดเลยนั่นแหละครับ ด้วยความศรัทธาครับ นี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ หลวงพ่อคูณท่านมีเมตตาศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก ยิ่งนักจริงๆนะครับ นะครับ และนี่ก็คือพระผงที่ผมได้นำให้ทุกท่านได้ชมกันเป็นสิริมงคลที่ผมได้มาโดยปาฏิหาริย์นะครับ คิดว่าทุกท่านคงมีเหรียญของท่านนะครับ ไม่มากก็น้อยเพราะหลวงพ่อคูณท่าน นะครับ สร้างเหรียญเป็นสิริมงคลให้ลูกหลานเยอะแยะมากมายนะครับ ก็วันนี้ก็นำมาฝากครับพระผงหลวงพ่อคูณศักดิ์สิทธิ์จริงๆครับแคล้วคลาดสมมาตรปรารถนา ขอบารมีหลวงพ่อคูณ ปริสุทฺโธนะครับได้คุ้มครองทุกท่านให้ทุกท่านโชคดีคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จร่ำรวยปลอดภัย ต่างปลอดภัยทุกประการวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ